สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้พระธรรมปฐมกาลบทที่ เก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ซึ่งผมตั้งหัวข้อว่าพระพรและพันธสัญญานะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเฝ้าเดี่ยวในเมื่อวานที่ผ่านมาหลังจากโนอาห์ออกจากเรือ แล้วโนอาห์เนี่ยก็ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านที่ส่งผลทำให้พระเจ้านั้นได้ทรงอวยพรโนอาห์คือการสร้างแท่นบูชาและเลือกเครื่องบูชาทำให้พระเจ้าพอพระทัย เมื่อเรารอดรับความรอดโดยความเชื่อเราควรจะสร้างแท่นบูชาส่วนตัวที่เราเองมีกับพระเจ้านะครับ และเครื่องบูชาที่พระเจ้าพอพระทัยจากเรานั้นก็คือชีวิตของเราตามโรมบทที่ สิบสอง วันนี้หัวข้อว่าพระพรและพันธสัญญาเมื่อเราถวายให้กับพระเจ้าหรือมีการเริ่มต้นกับพระเจ้า ในการความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้วสิ่งที่ตามมาพระพรที่ตามมาที่เราเองได้เห็นที่นี้นั้นก็คือหนึ่งพระเจ้าทรงอวยพรแก่โนอาห์นะครับ อันแรกพอพานคือพระพรอวยพรอย่างไรบ้างปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดมีอยู่สี่คำอวยพรที่พระเจ้าบอก อวยพรที่หนึ่งนั้นก็คือให้เขามีลูกดกทวีมากขึ้นคำว่าลูกดกทวีมากขึ้นนั้นเป็นการการมีลูกมากคือการแสดงถึงกำลังอำนาจนะครับ แม้ว่ามนุษย์จะล้มลงในบาปแผ่นดินจะถูกสาปนะมีการพิพากษาทำลายสัตว์และพื้นดินนี้ความอุดมสมบูรณ์แต่พระเจ้าก็ยังไม่ไม่ยังพระองค์ก็ยังทรงดำรงในแผนการที่พระองค์เริ่มแรกให้มนุษย์สร้างขึ้นมาสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้ปกครองนะเอ่อให้มนุษย์มีลูกหลานมากมากขึ้นนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่กับข้อที่เจ็ดมีพูดถึงสองครั้งด้วยกันใน หนึ่งจุดสอง ครับมอบอำนาจการปกครองให้เหนือสัตว์เราสังเกตดูให้ดีในข้อที่สองก่อนมนุษย์ทำบาปพระเจ้าก็สร้างมนุษย์เพื่อที่จะใช้สิทธิอำนาจแทนพระองค์ในการครอบครองบริหารจัดการสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้นะอันนั้นก็คงไม่เปลี่ยนแปลงแต่นะทั้งสัตว์และโลกนี้หลังจากล้มลงในความบาปไม่เหมือนเดิมแม้ว่าโลกเราจะไม่ได้เป็นนรกแต่ก็ไม่ใช่เป็นสวรรค์เอเดนนะเหมือนอย่างที่อาดามฮาวาเคยอยู่นะ ในข้อที่สองเราสังเกตข้อคิดที่ดีมากเมื่อก่อนนะครับ อาดามหรืออาดฮาวาหรือมนุษย์ก่อนที่ จนกระทั่งก่อนน้ำท่วมโลกมานี้เนี่ยสัตว์กับมนุษย์มีความสัมพันธ์กันอยู่กันเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ในข้อที่สองมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้น นั่นก็คือสัตว์นั้นจะเริ่มกลัวและหวาดหวั่นต่อ มนุษย์ นะเพราะฉะนั้นแม้มนุษย์จะปกครองสัตว์แต่ด้วยความกลัว ไม่เหมือนเดิม นะครับ ข้อ หนึ่งจุดสาม ครับมอบอาหารให้กับมนุษย์ในข้อที่สาม นะทุกสิ่งที่มีชีวิตพืชเขียวสดให้แก่เจ้า มนุษย์เนี่ยเริ่ม จากการเริ่มต้นกินเมล็ดพืชและผักเป็นเวจเทเรียน นะกลายมามนุษย์เริ่มกินเนื้อ นะเป็นอาหารเพราะฉะนั้นการ เปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะ ด้วยเหตุผลหลายอย่างที่พยายามนักพระคัมภีร์อธิบายว่าเมื่อ น้ำท่วมโลก แล้วก็โดยเฉพาะ พื้นฟ้าน้ำที่อยู่บนข้างบน เนี่ย ตกลงมาบนแผ่นดินทำให้มีแผ่นดินมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนเดิม นะครับบางคนก็อธิบายอย่างนั้น นะ และชีวิตของมนุษย์นั้นเองต้องการพลังงานมากขึ้น และจำเป็นต้องกินเนื้อ นะเพราะฉะนั้น ในเริ่มแรกจริงๆจริงๆมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกินผัก นะแต่ว่าถ้าเราจะกินผักโดยไม่กินเนื้อนั้นนะครับ ร่างกายมนุษย์เนี่ยอาจจะได้คุณค่าอาหารไม่มากเพียงพอ ฝากพวกเราไปข้อคิดและไปศึกษาเพิ่มเติมใน หนึ่งจุดห้า ครับพระองค์สถาปนากฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวข้อง กับการประหารชีวิตในข้อที่ห้ากับข้อที่หก บอกว่า ถ้าใครทำให้มนุษย์โลหิตไหล มนุษย์จะทำให้โลหิตผู้นั้นไหลเหมือนกันเพราะพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์และตามพระฉายาของพระองค์ หมายความว่า พระเจ้าอนุญาต ให้มนุษย์ หรือเริ่มพูดถึงสถาปนากฎหมาย ของโลกนี้ ซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำคำว่า capital punishment นั่นก็คือกฎหมายของรัฐ ที่ใช้ปกครองมนุษย์ โดยเฉพาะ ถ้ามีการ ฆ่าชีวิตของมนุษย์เพื่อนมนุษย์คนนั้นนะก็จะต้องถูก ฆ่าชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเหตุผลอะไรครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายพระองค์ยังทรง ให้เกียรติ นะครับให้ความสำคัญคุณค่า ของมนุษย์ ที่พระเจ้าได้สร้างไว้ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนมนุษย์ทำบาป และแม้ว่ามนุษย์หลังทำบาป พระเจ้าก็ยังทรงให้เกียรตินะในพระฉายนั้น ดังนั้นนะครับพวกเราต้องระวัง นะครับไม่ใช่ว่าเราเองไม่เพียงแต่ไม่ฆ่ามนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่เราเองแม้แต่พูดคิด วิพากษ์วิจารณ์ นะพี่น้องของพวกเรา หรือตำหนิ ดูหมิ่นนะครับเท่ากับเราเองกำลังดูหมิ่น เพื่อนของพวกเราที่ถูกสร้างขึ้นมาตามแบบ พระฉายของพระองค์ เท่ากับเราดูหมิ่นพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันข้อคิดประการที่สองครับพระเจ้าตั้งพันธสัญญากับโนอาห์ มนุษย์และสัตว์ด้วยอยู่ในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบเจ็ด แต่ผมเองอธิบายนิดนึงนะนี่คือว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับโนอาห์นั้นเป็นพันธสัญญาแบบไม่มีเงื่อนไข มีพันธสัญญาในพระคัมภีร์พูดในสองลักษณะที่ปรากฏในพระคัมภีร์หนึ่งคือพันธสัญญาแบบมีเงื่อนไข คือถ้าพระเจ้าจะอวยพรคุณถ้า คุณทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่รับพระพร นะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นพันธสัญญาแบบไม่มีเงื่อนไขคือยังไงก็ตามมนุษย์จะเป็นยังไงก็ตาม ซึ่งพระคัมภีร์พูดในในที่นี้แม้ว่าความคิดของเขา นะล้วนแต่ร้ายตั้งแต่เด็กเราก็จะไม่ทำลายชีวิตนะของมนุษย์ ด้วยน้ำ ซึ่งปรากฏพูดในข้อที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวานที่เราผ่านมา เพราะฉะนั้นพระเจ้า สองจุดหนึ่ง คือสัญญาว่าจะไม่ทำลายสัตว์ ไม่ทำลายมนุษย์โดยให้น้ำท่วมอีกโดยใช้น้ำพูดถึงกล่าวถึงซ้ำกันถึงสามครั้ง ในข้อที่สิบเอ็ดกับข้อที่สิบห้า พระเจ้าสัญญาไว้นะแล้ว สองจุดสอง ครับ พระองค์ทำสัญลักษณ์นี่เป็นเครื่องหมายแห่งสัญลักษณ์ลุง ใช้ลุงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ พระองค์คอยเตือน ความจริงพระองค์ไม่ลืมอยู่แล้วแต่พระองค์ต้องการบอก ให้มนุษย์รู้ว่านี่เนี้ย เมื่อมนุษย์เห็นฝนตก แล้วก็เห็นรุ้งอยู่บนท้องฟ้า ให้รู้นะครับว่าพระเจ้านี้เนี่ยยังคงยืนหยัด ยึดมั่นในคำสัญญา ของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ว่าจะไม่ให้น้ำท่วมโลกและทำลาย โลกนี้อีกและพระคัมภีร์ใช้คำพูดนี้ว่าเครื่องหมายเป็นพันธสัญญาถึงสามครั้งด้วยเช่นเดียวกัน ในข้อที่สิบสอง สิบสาม และข้อที่สิบเจ็ดทั้งหมดนี้นั้นเป็นถือว่าเป็นคำพันธสัญญาที่พระเจ้า ได้กระทำต่อโนอาห์ ทั้งหมดเป็นผลจาก การที่โนอาห์ เมื่อรอดพ้นออกมาจากเรือ แล้วโนอาห์ได้เลือกทำสิ่งแรกนั่นก็คือโนอาห์สร้าง แท่นบูชา และเลือกเครื่องบูชาถวายให้กับพระเจ้า และพระเจ้าก็พอพระทัยและพระองค์ก็ดำริและพระองค์อวยพร และพระองค์ตั้งพันธสัญญานั้นนะครับกับโนอาห์เช่นเดียวกันชีวิตของพวกเราเมื่อเราเองรับความรอดพ้นบาปแล้ว เราเองนะจะต้องรักษาความสัมพันธ์สภาพของเราที่มีต่อพระเจ้าและกับพระองค์นะครับถวายชีวิตของพวกเราเป็นเครื่องบูชาให้กับพระองค์เพื่อพระองค์จะอวยพรเราและพระองค์จะยึดมั่นในคำและพันธสัญญาที่จะรักษาชีวิตของพวกเราความรอดของพวกเราไว้จนกระทั่งถึงที่สุดขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะถ้อยคำของพระองค์เพราะพระคำพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต